สวัสดีครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ช่อง Nakarin Channel Z นะครับ นะครับวันนี้ ก็ ว่างอีกแล้วนะครับก็ จะ มีอะไรมานำเสนอกับ พี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เกี่ยวข้องกับเจ้ารถคันนี้อีกแล้ว Toyota Sienta นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับพอดีได้รอบพอดีนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ สำหรับเจ้า Toyota Sienta นะฮะ อุปกรณ์นะครับที่เตรียมไว้ก็ จะมีหลักๆเลยนะฮะ ก็จะเป็น เจ้าน้ำมันเกียร์ นะครับตรงนี้ Toyota Sienta จะใช้เป็นน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ CVT นะครับระบบ CVT ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ จะมีประแจนะครับ ประแจบล็อก กับประแจหกเหลี่ยมนะครับสำหรับขัน น็อตตัวถ่ายนะครับกับตัวเติม แล้วก็จะเป็นแม่แรงนะครับแม่แรงกับสามขาเอาไว้ขึ้น แล้วก็เป็นกระมังเอาไว้สำหรับรองน้ำมันเกียร์ ที่ ถ่ายออกมานะครับแล้วก็จะเป็นกรวยเติมนะครับแล้วก็จะมี อ่าเป็น ขวดเปล่านะครับเอาไว้สำหรับตวงน้ำมัน นะครับ ก็เครื่องมือก็จะมีประมาณ เนี้ยนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะเราไปขึ้นแม่แรงกันก่อน นะครับ นะครับหลังจากเราขึ้นแม่แรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้สูงพอประมาณที่เราจะ เข้าไปทำงานได้นะครับ สะดวกนะ ให้สูงจากพื้นสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็มาเปิดกระโปรงหน้านะครับ อ่าไปดู อ่าเจ้าตัวน็อต นะครับน็อตรูเติมนะครับตรงนี้จะเป็นเกียร์นะ นะครับจะเป็นเกียร์อันนี้ก็จะเป็น น็อตเติมนะครับที่ผมชี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เราทำการเปิดเปิดเจ้าน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เป็นน็อตเติมนะครับก็จะใช้ อ่าเป็นบล็อกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะเดี๋ยวไปทำการถอดออกกันเลย อ่าอันนี้เราก็ใช้ประแจนะครับ เป็นบล็อกนะครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับขันออกได้เลยนะครับ โอเค ครับแค่นี้ก็ออกมาแล้ว นะครับ อ๋อ มันก็หมุนออกมาได้เลยนะครับ โอเค น็อตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเห็นน้ำมันเกียร์นะครับคาอยู่ในรู สีแดงเลยนะ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น รูเติมนะครับ เอาไว้สำหรับเติมนะเดี๋ยวเรามา ทำการถ่ายน้ำมันเก่าออกกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมทางช่องนี้กันนะครับน้ำมันใหม่นะ ปิดไว้ก่อน เราเปิดน็อตตัวบนออกนะ ไอ้ตรงรูเติมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มาทำการ ขันน็อต นะครับ เจ้าน็อต ตัวถ่าย นะครับที่ ก้นอ่าง นะครับก้นอ่าง เกียร์กันอีกทีนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะ ด้านล่างก็ ปึ๊บ จะอยู่ประมาณนี้ครับ จะเป็น น็อตหกเหลี่ยมนะ นะครับต้องใช้หกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับขันออกนะอ่าทีนี้เราเอาหกเหลี่ยมขันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆ คลายน็อตออกมานะครับ ค่อยๆหมุนรูน็อตออกมานะ จะหมุนได้ละน็อตออกมา ครับ ขันมาได้เลย น้ำมันเกียร์ไหลออกมาแล้วนะครับ สีค่อนข้างจะดำแล้ว นะครับปล่อยให้มันไหลออกมาสักพักนะครับ เอถ้าน้ำมันไหลออกมาอย่างนี้นะครับแสดงว่า น้ำมันในระบบไม่ขาดนะครับมีนะครับ โอเคนะครับเราก็รอสักพักหนึ่งนะฮะให้น้ำมันมันไหลออกมา ให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปทำการ ขันเรียกเป็นตัววัดน้ำมันนะครับตัวเดือยล้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเรารอน้ำมันให้มัน หยดลงมาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขันเจ้าเดือยล้นออกมานะครับก็ ใช้เจ้าหกเหลี่ยมเบอร์เดิมเนี่ยนะครับ ขันออกมาขันเบาๆนะครับขันเบาๆนะ เพราะไอ้เจ้า เดือยล้นตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับถ้าเราขัน แรงหรือว่าหนักมือเกินไปมาจะแตกหักได้นะครับเสียหายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขันเจ้าเดือยล้นออกกันอย่างนี้ครับมันจะเป็นเดือยพลาสติก เล็กๆนะครับ นะครับขันออกมานะครับ ขันออกมานะ มันก็จะไหล นะครับ มันก็จะไหลออกมา เยอะพอสมควรนะครับสำหรับช่องนี้นะ ก็ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับให้เจ้าน้ำมันเกียร์มันไหลออกมาให้หมดก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการปิด เข้าที่เดิมนะครับครับนี่เจ้าน็อตเดือยล้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นหลอดพลาสติก นะครับเอาไว้สำหรับวัดระดับน้ำมันเกียร์นะ นะครับเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ ส่วนนี้เป็นน็อต ปิด ก้นอ่างนะครับอ่างน้ำมันเกียร์นะก็ เป็นลักษณะนี้ครับใช้แหวนหกเหลี่ยม ใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ ขันกลับไปที่เดิมนะครับรอให้น้ำมันมันไหลออกมาให้หมดก่อนอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนแหวนนะครับใช้ใช้แหวนตัวเดิมอยู่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเรา เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันโอเคครับ เราก็รอมาสักพักแล้วครับน้ำมันก็ น้ำมันเกียร์ก็ไหลออกมา จนหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็ มาทำการใส่เจ้าน็อตเลื่อยล้น เข้าไปก่อนนะครับ ค่อยๆเอามือหมุนนะครับหมุนเข้าไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาหกเหลี่ยมขันตามอีกทีนะ โอเคเอาแค่ตึงมือนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วเราก็ ทำการขันเจ้าน็อตปิดฝาอ่างนี้นะครับ ขันเข้าไปได้เลย นะฮะ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็ตามด้วยเจ้าหกเหลี่ยมนะครับ ย้ำเข้าไปอีกทีนะฮะเอาแค่ตึงมือก็พอนะครับก็อยู่แล้ว นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ผ้าเช็ด <coughs> คราบน้ำมัน ใต้ก้นอ่างนะครับเช็ดออกให้หมดนะ ทำความสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้เรา ไปทำการ ตวง น้ำมันกันนะครับ ก็คือหลักการของผมนะครับ คือ ถ่าย ของเก่าออกมาเท่าไหร่เราก็เติมของใหม่กลับไปเท่านั้นนะครับ วิธีของผมก็จะใช้วิธีบ้านๆเนาะไม่มีอะไรมากก็จะใช้ขวด นะครับขวดพลาสติกนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับลิตรครึ่ง นะตัวน้ำมันเก่าเนี่ยใส่เข้าไป นะครับได้เท่าไหร่เราก็ตวงน้ำมันใหม่ ใส่ไปเท่านั้นนะครับง่ายๆนะเดี๋ยวเรามาทำการ อ่าตวงน้ำมันกันก่อนครับ ครับหลังจากเราทำการตวง น้ำมันเก่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ปริมาณ แค่นี้นะครับประมาณ อ่า ลิตรครึ่งนะครับเต็มขวด หนึ่งพันห้าร้อยพอดีนะ ครับก็ถ่ายออกมาได้ของเก่าออกมาได้ประมาณแค่นี้นะ รอบนี้แล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะตวงน้ำมันใหม่ ใส่เข้าไปในขวดอีกขวดหนึ่งนะครับก็จะใช้ปริมาณเท่ากันแล้วก็จะใช้เป็น ตัวของ Toyota นะครับ CVT นะครับตรงรุ่นของเขานะครับตัวนี้สี่ลิตรนะครับ นะบรรจุสี่ลิตรแต่วันนี้ ใช้เพียงแค่ ลิตรครึ่งหรือลิตรกว่าๆนะครับผมก็จะเติมอาจจะเติมเผื่อเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการ ตวงน้ำมันใหม่กันเลยก่อนอื่นก็มาแกะผลิตภัณฑ์ เจ้า น้ำมันเกียร์ ของโตโยต้าตัวนี้ดูก่อนนะครับฝาผลิตภัณฑ์ก็จะมีลักษณะนะครับเป็น ดึงนะครับดึงขึ้นมานะ ก็เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกล็อก นะแล้วเราก็ดึง แข็งเนาะเดี๋ยว อ่าทีนี้เราทำการตวงน้ำมันใหม่ เข้าไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ประเมินเอาคร่าวๆนะครับก็จะประมาณลิตรครึ่งนะครับลิตรหน่อยๆนะครับ โอเคก็มาดูสีกันนะครับสำหรับ ของเก่ากับของใหม่นะ จะต่างกันพอสมควรนะครับอันนี้เราก็จะใช้ หลักการ ที่ กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับก็คือการ ถ่าย ของเก่าออกมาเท่าไหร่เติมของใหม่กลับไปเท่านั้นนะครับ นะครับพอใช้ไปสักพัก หรือประมาณสัก สี่ห้าพันโลเดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ถ่ายออกอีกนะครับเพื่อ ให้น้ำมันใหม่มันไปผสมกับน้ำมันเก่าเพื่อให้มันเจือจางนะครับเพื่อให้มัน มันมีความบริสุทธิ์ นะครับ มากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มันไม่สามารถ ทำให้น้ำมันใหม่ได้ทั้งระบบนะครับตรงนี้ถ้าจะให้ให้มีน้ำมันใหม่เข้าไปทั้งระบบ เราต้องไปทำการฟัชชิ่งนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวประมาณสัก แสนโลนะครับ ผมก็จะไปทำการฟัชชิ่งน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับ ทำความสะอาด เซเลนอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ ใช้ให้ครบสักแสนโลก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำการฟัชชิ่งเกียร์กันอีกที แต่วันนี้เดี๋ยวเราทำแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแบบง่ายๆก็คือเอาของเก่าออกเท่าไหร่เอาของใหม่ใส่ไปเท่านั้น นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปกันเลยนะครับ เบื้องต้นที่เราได้ทำการขันน็อต รูเติมไว้นะครับ ตัวนี้นะเราก็คลายออกมานะครับ แล้วเราก็ใช้ เป็นอุปกรณ์นะครับอันนี้หาง่ายๆนะครับ ซื้อเอาตามร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับเป็นกลวยนะผมก็จะติดตั้งไว้ เวลาเราเติมจะได้เติมง่ายๆนะ โอเค ไปดูกัน ที่การเติมแล้วก็ ค่อยๆรินลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์ น้ำมันใหม่นะครับ เติมไปได้เลย ค่อยๆเติมนะครับระวังล้น เดี๋ยวมันจะหก โอเคทีนี้เราก็ ทำการเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอให้น้ำมันมันไหลลงไปให้หมดก่อน นะแล้วเดี๋ยวเราไปทำการปิดรูน็อตไอ้รูเติมกันนะครับ อ่าหลังจากเรา เติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปใน เกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการ ปิดเจ้าน็อต ตัวนี้นะครับกลับไปที่เดิมนะครับ ในการใช้มือหมุนนะครับหมุนเข้าไปให้สุดเกลียว นะครับ แล้วก็ใช้ประแจบล็อกย้ำอีกทีนะครับ ทีนี้หลังจากเรา ปิดฝารูเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำการตรวจเช็คนะครับ เช็ค ข้างล่างนะครับว่ามีรอยรั่วซึมไหม นะครับ มีรอยรั่วมีรอยซึมไหมนะฮะ โอเคเราก็ดูทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ อ่ะไม่มีนะครับรอยรั่วรอยซึมนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำการ สตาร์ทรถนะครับเดี๋ยวเราไปทำการสตาร์ทรถนะครับเพื่อทำการไล่น้ำมันเกียร์นะครับให้มันเข้าไปอยู่ในระบบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการสตาร์ทรถแล้วก็ไล่น้ำมันเกียร์กัน ครับผม หลังจากเรา ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับไล่น้ำมันเกียร์ เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือเป็นอันว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ CVT เจ้า Toyota Sienta ก็เป็น อันเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เดี๋ยวถ้าคราวหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอเดี๋ยว ผมจะ กลับมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้ ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ